ที่นี่สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ระบบ FM Stereo Multiplex ความถี่ 89.5 เมกะเฮิรตซ์ส่งกระจายเสียงจากอาคารเลขที่ 214-216 ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงดินแดง เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร
ถึงเวลาคุยกันให้สนั่นเมือง กับรายการรอบบ้านเรา Talk of the Town รอบบ้านเรา Talk of the Town สารพันเรื่องราวรอบบ้านที่อยากให้คุณได้ติดตาม คุยกันทุกวันอังคาร เวลา 4 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ FM 89.5 MHz
สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการรอบบ้านเราหรือว่า Talk of the Town คุยกันสนั่นเมืองค่ะเราจะพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอังคารตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาทีทางคลื่น FM 89.5 MHz สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีซึ่งในวันนี้ท่านจะพบกับจิรสุขชินโชติดำเนินรายการกันค่ะเช่นเคยค่ะวันนี้มาติดตามเรื่องราวข่าวสารต่างๆปกิณกะต่างๆรวมทั้งการให้สัมภาษณ์พิเศษของบุคคลต่างๆค่ะในวันนี้ท่านจะพบกับท่านนายกสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยหรือว่านายกสททท.นะคะซึ่งก็คือนายกสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยคุณกาญจนพงษ์ธนเนืองโรจน์หรือว่าพี่แต๊กค่ะในประเด็นเกี่ยวกับการประชุมแม่ทัพเพื่อขับเคลื่อนการท่องเที่ยวภายในประเทศไทยโครงการที่มีชื่อว่าบินตรงเบตง เบตงหรอยแรงแหล่งใต้สไตล์นกแอร์สมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยหรือสททท.ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และเครือข่ายต่างๆได้มีการทำงานแบบบูรณาการนะคะรวมทั้งพี่น้องสื่อมวลชนกันด้วยค่ะซึ่งในวันนี้จะติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับความสำคัญของการจัดโครงการทริปเบตงในจังหวัดยะลานะคะ และสำหรับโครงการดังกล่าวนี้ เริ่มตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงปลายเดือนตุลาคมนะคะ 28 ตุลาคมค่ะ ซึ่งก็คาดว่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศจะได้ไปติดตามเรื่องของไฮไลท์ สกายวอล์กไอเวง สนามบินเบตงไปชิมอาหารเบตงที่สุดอร่อย และรวมทั้งนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยกันต่อไปค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการรอบบ้านเรา Talk of the Town คุยกันสนั่นเมืองค่ะ กับทาง คลื่น FM 89.5 MHz สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีกันค่ะ ขอกราบนมัสการท่านดร.พระประหลัดบุญร่วมปุญญมโน ท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ FM 104.25 MHz ตำบลศาลายา อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐมค่ะ กราบนมัสการหลวงปู่แอลสุธรรมปาโล สถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมประจำจังหวัดพิษณุโลกนะคะท่านอยู่ที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์วิชัยจังหวัดชัยภูมิค่ะท่านพระอาจารย์เอกเอกชัยอภินันโทค่ะ พระอาจารย์เอกเอกชัยอภินันโทนะคะและพระสงฆ์ทุกรูปทุกนามในช่วงเวลาเช้าๆแบบนี้นะคะขออนุญาตนำคำประพันธ์ที่มีชื่อว่าทำสิ่งดีชี้ความถูกไม่ปลูกชั่วไม่หมองมัวตัวใกล้ในสวรรค์มาติดตามกันค่ะ ทำสิ่งดีชี้ความถูกไม่ปลูกชั่วไม่หมองมัวตัวใกล้ในสวรรค์ปรับจิตใจใสพิสุทธิ์ดุจอำพันจิตรู้ทันเรื่องตัณหา อุปาทานรู้ปฏิบัติจัดทำตามคำสอนรู้ดับร้อน ซ่อนฝังยังลูกหลานมีศีลห้าศรัทธานำธรรมการรู้จัดการทานบุญหนุนอาจิน ถึงวันพระจงลดละชนะบาปอย่ากำราบสาบสัตว์สละสิ้นมีหนูนากาไก่ปลาอย่าฆ่ากินจงถือศีลทวินธรรมพระสัมมาถึงวันพระชวนลดละชำระจิตเพิ่มบุญฤทธิ์อิทธิผลล้นเกินค่าจิตสบายขยายงานสรานอุราครบศีลห้านำพาเย็นไม่เป็นภัยกราบนมัสการนะคะพระอาจารย์โจอี้หัดเขียนกวีวัดสนามนอกเขตบางกรวยค่ะซึ่งได้ส่งคำประพันธ์มาให้กับทางรายการของเราอยู่เป็นประจำค่ะสำหรับในช่วงต่อไปค่ะจิตสุขมีบทสัมภาษณ์พิเศษนะคะวันนี้ท่านจะติดตามรับฟังการให้สัมภาษณ์พิเศษค่ะโดยได้รับเกียรติจาก ท่านนายกสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยนายกสททท.ค่ะนายกาญจนพงษ์ธนเนืองโรจน์ค่ะในประเด็นเกี่ยวกับการประชุมแม่ทัพเพื่อขับเคลื่อนการท่องเที่ยวภายในประเทศไทยในโครงการที่มีชื่อว่าบินตรงเบตง เบตงหรอยแรงแหล่งใต้สไตล์นกแอร์นี่เป็นชื่อโครงการค่ะซึ่งจัดโดยสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยหรือว่าสททท.ค่ะร่วมด้วยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.และเครือข่ายต่างๆพันธมิตรต่างๆได้ร่วมบูรณาการการจัดโครงการดีๆแบบนี้กันไปนะคะซึ่งเริ่มแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงปลายเดือนตุลาคมค่ะสำหรับรายละเอียดจะมีอะไรกันบ้างนั้นไปติดตามกันในช่วงต่อไปกับทางรายการของเรารอบบ้านเรา Talk of the Town คุยกันสนั่นเมืองค่ะ
ครับกับสวัสดีนะฮะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ครับขอบคุณที่ท่านพิธีกรนะครับคุณผมด้วยที่มาของเบตงเนี่ยเป็นเริ่มต้นของเฟส2แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นความร่วมมือนะฮะเจ้าภาพหลักคือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.นะฮะโดยท่านรองตลาดในประเทศท่านรองฐาปนีเกียรติไพบูลย์นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ท่านได้มีการปรึกษาหรือกันว่าเมื่อจบเฟส1แล้วอยากจะให้สมาคมช่วยขับเคลื่อนเฟส2ก็ได้พบปะพูดคุยกับผู้บริหารของนกแอร์แล้วก็สมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยร่วมกับพันธมิตรนะ
ค่ะ
ครับคิดว่าเฟส1ก็ผ่านพ้นไปได้ดีนะครับและนี้ในเฟส2เนี่ยโอเคมันมีปัจจัยแทรกซ้อนกันที่ผ่านมา
ค่ะ
เรื่องของค่าน้ำมันเรื่องของค่าตั๋วเครื่องบินเรื่องของโรงแรมที่พักร้านอาหารรถเรือแล้วก็ทั้งมัคคุเทศก์ก็มีการปรับราคาขึ้นไป
อืม
แต่เราก็ไม่ได้ถอดใจหรือถดถอยใดๆเพราะว่า
อืม
วัตถุประสงค์ของสมาคม
ค่ะ
อะไรก็แล้วแต่ที่สร้างงานสร้างอาชีพ ให้กับผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ย
ค่ะ
โดยรวมเนี่ยสมาคมมีหน้าที่ส่งเสริมและสนับสนุนงั้นโครงการตัวนี้มันก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไปจากเดิมเนี่ย
ค่ะ
เรา
อือฮึ
โครงการร่องอยู่ที่ 9,900 แต่
ค่ะ
9,900 นั้นเราก็เขาเรียกไม่ได้หวังที่จะไปทำธุรกิจหรือไปหากินกับโครงการนี้
ค่ะ
ก็ประสบความสำเร็จนักท่องเที่ยวที่ไปก็ประทับใจกันมาจะมาเกิดเฟส2แต่ขณะเดียวกันสมาคมเองก็ต้องรองรับการขาดทุนนะ
ค่ะ
ก็เป็นตัวเลขที่พอสมควรต่อหัวต่อท่านไม่ต่ำกว่า 3,000 ทีนี้มาตอนนี้เราก็เลยคิดว่าทำงานเนี้ย
อ๋อค่ะ
เราก็ไม่ได้ไปมุ่งหวังอีกต้องการให้มันนิ่งนะให้เกิดการเดินทางให้ได้มีสนามบินแล้วมันต้องใช้ก็เลยเกิดการได้รับมติกรรมการของสมาคมก็เห็นชอบนะครับโอเคโปรแกรม3
ค่ะ
วัน 2 คืนแต่กรณีที่ไปนอน3 คืน 4 วัน มันจะขึ้นมาที่ประมาณ 13,999 ก็ถามว่ามันคุ้มไหมตัวนี้นั่งไงนักท่องเที่ยวก็ยังคุ้มปกติเราขายอยู่
ค่ะ
16,000 อะ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ก็ถือว่าถ้าตามกลไกจริงๆแต่นี่เราไม่ได้เอาเรื่องของธุรกิจมาต้องการเดินหน้าต่อเพื่อช่วยให้ทุกภาคส่วนเนี่ยที่อยู่ปลายน้ำก็คือที่เบตง
ค่ะ
จะได้เดินหน้ากันต่อไม่ใช่เราไป เหมาลำแล้วเราก็หยุด หยุดเปิดอะไรแบบเนี้ยถ้าเชิงธุรกิจไม่ได้แต่นี่คือเราทำด้วย
ค่ะ
ความผูกพันแล้วก็เราก็บูรณาการร่วมกันระหว่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่เป็นต้นเรื่องและเป็นผู้ที่สังคมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวต้องขอบคุณถ้าททท.ไม่เริ่มก็จะไม่มาถึงวันนี้และนกแอร์ไม่ร่วมก็จะไม่มีโอกาสจนถึงวันนี้ในขณะเดียวกันก็ต้องขอบคุณนักท่องเที่ยวชั้นนำของประเทศที่เดินทางไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็ให้การสนับสนุนและส่งเสริมทุกคนเอาหัวใจมาช่วยกันในการขับเคลื่อนให้เกิดการเดินทางสิ่งสำคัญที่สุดท้ายสุดก็คือพี่น้องประชาชนชาวเบตงก็ถือว่ามีส่วนร่วมและก็ต้องขอบคุณที่ทุกๆภาคส่วน ได้ให้การสนับสนุนไม่มีเงินไม่มีอะไรก็ช่วยประชาสัมพันธ์กันปากต่อปากนะครับเราเองก็ เห็นด้วยว่าเราต้องการให้พี่น้องอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่ประสบปัญหา3 ปีเรื่องโควิดมาก็เป็นอะไรที่สาหัสณตอนนี้ต้องการให้เศรษฐกิจมันเดินได้จริงๆก็เลยนำเรียนว่านี่คือประเด็นหลักๆที่ความมุ่งหวังของสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยครับครับท่าน
เรียนถามนะคะว่าในบทบาทและภารกิจนะคะของสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยที่ทำร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยททท.หรือว่าหน่วยงานต่างๆที่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อเนี่ยนะคะซึ่งอาจจะมีอยู่มากมาย
ครับ
ค่ะแล้วก็หลายภาคส่วนทั้งประชาชนนักท่องเที่ยวชั้นนำก็ตามเนี่ยนะคะในบทบาทภารกิจที่จะขับเคลื่อนเรื่องของการท่องเที่ยวให้มีรายได้เข้ามาสู่จังหวัด ยะลาในจังหวัดต่างๆของประเทศไทยทั้ง 77 จังหวัดตรงนี้นะคะอยากจะทราบว่ามันจะช่วยในเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างสังคมชุมชนเข้มแข็งได้อย่างไรค่ะ
บทบาทที่ผ่านมาทางสมาคมก็ได้ขับเคลื่อนเรื่องชุมชนน่ะมาไม่ต่ำกว่า10 ปีแล้วนะครับแล้วก็ต้องการให้เศรษฐกิจฐานล่างมันเดินได้เราเองเรามีเข้าไปร่วมทั้งเป็นวิทยากรไปอบรม
ค่ะ
เรื่องการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนการบริการเรื่องความปลอดภัยเรื่องรากเหง้าทางวัฒนธรรมเรื่องของสุขอนามัย
ค่ะ
เรื่องของการตลาดสมาคมไปขับเคลื่อนทั่วภูมิภาคในขณะเดียวกันเราก็ใช้โมเดลที่เราไปทำการส่งเสริมนะชุมชนต่างๆนะครับหมู่บ้านอะไรที่มีสินค้าทางการท่องเที่ยวพวกเรามองออกว่าในส่วนของ supply side เนี่ย
ค่ะ
เขามีของดีอะไรบ้างที่จะนำเสนอส่วนไอ้ demand side พวกเราเป็นคนที่ใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยวเราก็รู้ว่าเขาต้องการอะไร
ค่ะ อืม
แล้วก็ชุมชนจะขายอะไรเราเอามาร้อยเรียงกันในส่วนที่ทางชุมชนมีความต้องการอยากจะนำเสนอสินค้าอะไรทาง
อืม
วาง demand side เรารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการอะไรในองค์ประกอบของการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวก็ทำกันมาแล้วงานนี้ก็เช่นเดียวกันในเฟส2ของอันนี้เราไม่ได้ทำเฉพาะเบตงทำทั่วประเทศ
ค่ะ อืม
ขณะเดียวที่เบตงเฟส2นี้แทนที่ทุกคนจะไปชมทะเลหมอกหรือโปรแกรมเดิมๆเราก็ยังมีอยู่แต่ขณะเดียวงานนี้เราเพิ่มคนที่ไปนะฮะนักท่องเที่ยวที่ไปเนี่ยอันนี้จะมีของเกิดขึ้นมาใหม่คือของก็หมายถึงว่าสินค้าทางการท่องเที่ยว
ค่ะ
หนึ่งเราจะ มีโปรแกรมเสริมให้กับน้ำตกเฉลิมพระเกียรติร.9 ซึ่งเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดณปัจจุบันและไม่เคยเปิดเผยให้นักท่องเที่ยวรับรู้มาก่อนนะครับหนึ่งเรื่องน้ำตกสองเรื่องของชุมชนหมู่บ้านฮักกาเราก็จะไปเจอบ้านเก่า100
อืม อ๋อ
กว่าปีนะครับตั้งแต่สงครามโลกนะสมัยญี่ปุ่นนะบุกมาเลแล้วก็ทางสามจังหวัดชายแดนตอนนี้หมู่บ้านฮักกานี่ก็เป็นบ้านที่เจ้าของอนุรักษ์ไว้แล้วก็ให้ใช้ประโยชน์ในการเข้าไปเรียนรู้นะครับเราก็กำลังไปส่งเสริมอาชีพในชุมชนหมู่บ้านฮักกาอยู่อันนี้เรื่องที่สองนะครับเรื่องที่สามก็เรื่องเราจะมุ่งเน้นเรื่องผักน้ำนะครับหรือ
ค่ะ ค่ะ
watercress ที่นั่นเป็นและเป็นแหล่งผลิตที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นอะไรที่อยากจะนำเสนอให้ลงในทุกเมนูและทุกร้านนะครับเรื่องที่สี่เรามีทะเลหมอกเพิ่มเติมจากจุดแทนที่จะดูทะเลหมอกอายเวงตอนนี้เราเปิดคูนุงสิริพัฒน์นะ
ค่ะ
คูนุงสิริพัฒน์นี่ก็เป็นทะเลหมอกเรารถตู้ขึ้นถึงรีสอร์ทเลยนภารีสอร์ททุกคนสามารถคนไหนเดินไม่ไหวนะฮะทางเดินขึ้นไปยอดเขาคูนุงสิริพัฒน์ที่จะเห็น
ค่ะ
ทะเลหมอก360องศา
อืม
ซึ่งสวยกว่าอายเวงอีกฮะ
โอ้
ใครเดินไม่ไหวก็อยู่ที่นภารีสอร์ทจิบกาแฟดื่มน้ำขิง
ค่ะ
ร้อนๆเราไม่ต้องเดินเลยลงจากรถก็เห็นทะเลหมอกแล้วและส่วนที่ใครอยากจะขึ้นไปยอดไอ้ตัวนี้เราเปิดขึ้นมาทั้งหมดที่ไม่ได้เปิดเผยมาก่อนเขาก่อนนี้ต้องแยกเป็นคณะคณะหนึ่งจะไปได้แต่งานนี้เรานำเสนอนักท่องเที่ยวที่จะไปในเฟส2เนี่ยเป็นโปรแกรมที่เสริมขึ้นมาเพื่อให้เกิดสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็กระจายเม็ดเงินให้เป็นลงในทุกมิติที่เราต้องการอันนี้เป็นไฮไลท์เลยในเฟส2แล้วก็ตั้งแต่31กรกฎาคมถึง31ตุลาเท่านั้นนะครับใครไปซื้อโปรแกรมได้สัมผัสหมดเลย
ค่ะ อืม อืม
ตามที่ผมนำเสนอไว้และไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยก็เป็นราคาที่เราก็ยังแบกภาระนั่นอยู่แต่แบกภาระแบบว่าเครื่องมือที่วัดความสำเร็จที่ผ่านมาเฟสเดือนหนึ่งเนี่ยเครื่องมือที่สำคัญเราสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างหมดนะในโครงการแต่เรามีเครื่องมือตัวสุดท้ายคือเราวัดความสุขนักท่องเที่ยวก็ได้กระแสการตอบรับดีตัวนี้เป็นอะไรที่สมาคมพึงกระทำได้เราจะนำเสนอไปไม่ใช่ที่นี้ที่เดียวเราจะนำไปทั่วประเทศให้เกิดกระแสการเดินทางกระตุ้นการท่องเที่ยวเพราะเราว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นรายได้หลักและในชั่วโมงนี้นะครับคุณภูมิครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ในทริปที่เดินทางไปล่าสุดนะคะที่เบตงในจังหวัดยะลานั้นก็มีหลายที่หลายสถานที่นะคะที่มีความน่าสนใจแล้วส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปในคณะนี้เขาจะชื่นชมทริปไหนเป็นพิเศษสถานที่ไหนเป็นพิเศษที่กลับมาแล้ว
ครับ ก็
เล่าขานกันค่ะ
อย่างนี้ฮะ มันพิเศษทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยเหรอคะ
เพราะ ที่เรานำเสนอไม่ว่าจะเป็นมิติอาหารการกิน
ค่ะ อาหารการกิน
การันตีได้ว่าในประเทศไทยเนี่ยอาหารทุกจานที่เรานำขึ้นมาเสนอให้นักท่องเที่ยวได้ชิมนะปรากฏว่ามันเป็นอะไรที่ไฮไลท์นะแล้วเต็มโต๊ะนะเรื่องมิติอาหารการกินทั้งอาหารจีนไทยของกวางใสเนี่ยนะครับเน้นเรื่องปลาแล้วเมนูเนี่ยเราจะมีทุกมื้อคือ
ค่ะ ปลา
ปลานึ่งซีอิ๊วนะเป็นทั้งปลานิลสายน้ำไหลเป็นทั้งปลาจีนนะหรือไอ้ปลาเฉาฮื้อเนี่ยนะ
ค่ะ
เราขึ้นโต๊ะได้หมดนะแล้วก็นอกนั้นพวกเต็มซ้ำเนี่ยเป็นร้านแรกของเบตงเลยไทเจอี้เนี่ยนะ
ค่ะ
เราก็เอาขึ้นมานำเสนอแล้วก็ทางเจ้าของร้านก็ให้เกียรติคณะเราทุกคณะไปเราได้กินชั้นสองส่วนตัวนะครับไม่ต้องไปปะปนใครอันนี้แค่มิติอาหารการกินเอาวุ้นดำ
ค่ะ วุ้นดำ
นะ ทุกอย่างนี้มันขึ้นมามันเป็นโต๊ะหมดเลยนะครับเรื่องของอะไรที่ไม่มีกรุงเทพที่นั่นมีเราเอามาคลี่เรื่องหัวใจของการท่องเที่ยว
ค่ะ
มิติอาหารการกินสองรากของวัฒนธรรมเนี่ยที่นั่นน่ะที่เบตงเองก็เช่นเดียวกันเรามีพหุวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่เรามีทั้งไทยมีทั้งจีนมีทั้งพี่น้องมุสลิมทุกอย่างเราผสมผสานแล้วก็ทุกคนพร้อมเป็นเจ้าบ้านที่ดีเรื่องของเกษตรคือ agro tourism ตัวนี้ก็คือที่ผมพูดไว้ชั่วโมงนี้ใครไปได้กินทุเรียนแน่มีผักน้ำแน่เรื่องเกษตรและเป็นเกษตรอินทรีย์ด้วยเรื่องผลไม้ก็นอกจากทุเรียนก็จะเป็นส้มโชกุนปัจจุบันนี้กำลังออกเลยนะฮะแล้วก็ท่านใดไปในช่วงนี้ได้ทานแน่นะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
ที่นั่นมีชามีรังนกมีของฝากนานาชนิดซึ่งไม่แพ้ที่อื่นที่ใดผมดูว่าอยู่อันดับต้นๆของประเทศไทยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่นำเสนอไปเอามาร้อยในเฟส2นี่ได้ครบแน่นะครับเลยนำเสนอว่าการเดินทางเฟส2นี่ยังไงก็คุ้มค่าอาจจะเพิ่มเติมมาประมาณสัก 2,000 บาท แต่ก็มองว่า
อืม
2,000 บาทนั้นนะก็ไม่ได้ไปไหน
ค่ะ
เพราะเรามุ่งเน้นหนึ่งคนที่มาทำงานกับเราเราต้องการช่วยพี่น้อง เบตงหนึ่งบุคลากรมัคคุเทศก์นะฮะเป็นคน
ค่ะ อือฮึ
เบตงร้านอาหารเจ้าของร้านต่างก็เป็นคนที่อยู่ในเบตง
ค่ะ
โรงแรมก็เป็นไม่ใช่ในทุนของใครก็เป็นคนเบตง
ค่ะ
รถก็เป็นของเบตงนะครับเรือก็เป็นของคนเบตงเพราะฉะนั้นทุกสิ่งอย่างเงินมันหมุนเวียนอยู่ที่นั่น
ค่ะ
การที่เราขายราคานี้ นกแอร์รับไปแล้ว 50% ซึ่งนกแอร์บินกับเราไม่ขาดทุนแน่2อีก 45% อยู่ในพื้นที่หมดเลย 5% นี่เหลือแค่การจัดการซึ่งจริงๆไม่คุ้มแต่เราต้องการให้ตั้งใจแล้วไปก็ดันไปก็ไปให้สุดซอยไม่ใช่ไปปูปูโผขาดทุนแล้วไม่ทำอะไรไม่ใช่นโยบายของสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยครับผมนำเรียน ในรูปแบบนี้ครับ
ค่ะสิ่งที่คาดว่าจะเกิดผล หลังจากการจัดโครงการในเฟสที่2เฟสที่1แล้วก็ในครั้งต่อๆไปคิดว่าน่าจะเกิดผลประโยชน์โดยตรงอย่างไรบ้างโดยเฉพาะในมิติของการสร้างอาชีพสร้างสังคมชุมชนเข้มแข็งค่ะพี่แต๊กคะ
ก็อย่างนี้ฮะความคาดหวังนั่นก็เป็นประเด็นที่มันร้อยเรียงกับทางท่านพิธีกรเขาทำงานเรื่องส่งเสริมเรื่องนี้อยู่แล้วขณะเดียวกันที่ผ่านมาเราก็ไปอุดหนุนสินค้าชุมชน
ค่ะ
สินค้าท้องถิ่นโอท็อปก็ดีและเหมือนนะรถโดยสารรถสองแถวท้องถิ่นนะรถมอเตอร์ไซค์นะครับมันสร้างงานสร้างอาชีพรายได้ให้กับท้องถิ่นทั้งนั้นนะฮะ
อืม
นะครับคำว่าท่องเที่ยวเข้าไปปุ๊บโรงแรมที่พักร้านอาหาร stakeholder ที่อยู่ทุก 13 ภาคส่วนที่อยู่เกี่ยวข้องอุตสาหกรรมท่องเที่ยวได้ประโยชน์ร่วมหมดนะฮะปั๊มน้ำมันไปเราก็ต้องเติมถูกไหมฮะ
ค่ะ
ยังไงมันต้องกินต้องนอนน่ะแล้วงานนั่นก็คือเราคงไม่ได้ไปขอก็ฟรีนะครับรายจ่ายมันจะหมุนเวียนกันอยู่ที่นั่นงั้นเอาแค่ศูนย์โอท็อปนะหรือ One Stop Service ของอำเภอเบตงซึ่งเป็นความตั้งใจของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนที่เบตงเนี่ยปรากฏว่าสินค้าทุกอย่างมาจากนักเรียน
อืม
มาจากผู้ปกครอง
ค่ะ
มาจากครูบาอาจารย์จะได้เราไปอุดหนุนก่อนขึ้นเครื่องกลับเราจะเอาคนไปซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆสินค้าทางการท่องเที่ยวต่างๆแล้วก็มิติของอาหารการกินมีหมดที่นั่นก็แพ็คกล่องเอากลับกรุงเทพกันนะครับเพราะฉะนั้นเรามั่นใจว่ามันสร้างรายได้ให้กับชุมชนซึ่งโอกาสที่เราจะอาศัยการท่องเที่ยวเป็นตัวนำแล้วก็นำพาไปสู่การซื้อของภาคนักท่องเที่ยวที่เข้าไปก็สร้างรายได้ให้ทางโรงเรียนเนี่ยมีกองทุนสำหรับในการจะไปทำกิจกรรมโครงการใดๆที่จะส่งเสริมอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็ดีหรือเรื่องของผู้ปกครองอาชีพผู้ปกครองก็ดีก็ภูมิใจครับไปทำงานในครั้งนี้แล้วเฟส 2นี่ลงลึกทางสมาคมจะไปร่วมมือกับทางอำเภอทางสถาบันการศึกษาที่นั่นนะครับตั้งแต่อนุบาลยันวิทยาลัยจะได้เป็นเจ้าภาพที่ดีให้กับพี่น้องคนเบตงนะครับมั่นใจว่าที่ทำเนี่ยมาที่ถูกทางแล้วก็เป็นจังหวะดีที่พวกเรามีพลังที่จะร่วมขับเคลื่อนด้วยกันครับท่านครับ
สุดท้ายล่ะค่ะจริงๆมีคำถามอีกเยอะทีเดียวนะคะมาขมวดที่สุดท้ายว่าท่านผอ.กันตนพงษ์ธนเนืองโรจน์นะคะอยากจะกรุณาฝาก key message หรือว่าคำกล่าวทิ้งท้ายไว้ให้กับแฟนๆรายการของจิรสุขสักหน่อยไหมคะหรือว่าจะฝากไปทางผู้หลักผู้ใหญ่ในทางภาครัฐบาลไทย
ก็อย่างนี้ครับ ทางรัฐบาลก็ อันดับแรกก็ต้องขอบคุณว่ามีโอกาสให้ทางสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยมีโอกาสเข้าไปช่วยขับเคลื่อนแล้วก็ต้องขอบคุณพี่น้องชาวเบตงก็ดีการท่องเที่ยวแห่งไทยสอบต.และก็นกแอร์นะครับอีกหลายหน่วยงานฝ่ายมหาดไทยก็ดีก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งในนี้ในโครงการเฟส 2ก็นำเรียนว่าอยากให้ทุกภาคส่วนช่วยกันขยับคนละไม้คนละมือในการบูรณาการร่วมกันให้เกิดการกระตุ้นการเดินทางกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะให้ลงไปทุกอนูของจังหวัดยะลาและเบตงแต่ขณะเดียวกันเรื่องดีๆเหล่านี้เราก็จะไม่จะไปทำที่นี่ที่เดียวเราจะเอาโครงการโมเดลขยับขยายไปให้ทั่วครอบคลุมทั่ว5ภูมิภาคเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็นำเรียนท่านว่าเป็นเรื่องที่อะไรนะเรามีเจตนารมณ์มีนโยบายที่สอดคล้องแล้วต้องทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอบคุณวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยที่เป็นส่วนกลางที่ช่วยให้เกิดการประชาสัมพันธ์ไปถึงนักท่องเที่ยวชั้นนำของประเทศที่เดินทางไปครั้งนี้จะได้อะไรนะมีส่วนในการบูรณาการร่วมกันขอฝากให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ
ค่ะ ท่านผู้ฟังคะและที่จบลงไปเมื่อสักครู่ค่ะเป็นการให้สัมภาษณ์พิเศษของบุคคลค่ะ Special Interview นะคะโดยได้รับเกียรติจากท่านนายกสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยสททท.ค่ะโดย นายกาญจนพงษ์ธนเนืองโรจน์ค่ะซึ่งก็ได้เปิดเผยอย่างนี้นะคะว่าหลังจากที่ได้มีการร่วมมือกับสายการบินดังกล่าวนี้แล้วและรวมทั้งพันธมิตรบริษัททัวร์รวมถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.ในการเปิดเส้นทางทัวร์ด้วยการบินตรงสู่เบตงในจังหวัดยะลาในเฟสที่1ไปแล้วเฟสที่2ไปแล้วภายใต้แคมเปญที่มีชื่อว่าเบตงหรอยแรงแหล่งใต้สไตล์นกแอร์นะคะเพื่อที่จะกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวเข้าไปในอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะและรวมทั้งการผลักดันให้มีการใช้สนามบินเบตงในการกระจายการเดินทางท่องเที่ยวภายในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเปิดให้บริการเที่ยวบินแรกเชิงพาณิชย์เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2565 ค่ะปรากฏว่าโครงการดังกล่าวนี้ก็ได้รับความสนใจ จากนักท่องเที่ยวกันเป็นอย่างดีนะคะและก็เรียนให้ทราบว่าในปัจจุบันสายการบินดังกล่าวนั้นก็ได้มีการทำการบินสู่เบตงในสัปดาห์ละ3เที่ยวบินด้วยกันค่ะทุกวันอังคารวันศุกร์และวันอาทิตย์นะคะโดยใช้เวลาเดินทางประมาณ2ชั่วโมง10นาทีค่ะโดยนักท่องเที่ยวตอบรับการบินตรงจากสนามบินดอนเมืองสู่เบตงเนื่องจากว่าสามารถท่องเที่ยวกันได้อย่างเต็มที่ไม่ต้องเสียเวลานั่งรถนานๆจากหาดใหญ่ 4-5 ชั่วโมงไม่เหนื่อยในการเดินทางเรียกว่าท่องเที่ยวเก็บข้อมูลกันได้อย่างเต็มอิ่มค่ะโดยนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างประเทศก็ดีนะคะท่านก็จะได้สัมผัสกับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมากมายค่ะรวมถึงไฮไลท์ที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องของทะเลหมอกไอเวงชมวิว360องศาบนสกายวอล์กได้ไปสัมผัสกับด่านพรมแดนไทยมาเลเซียที่รัฐเปรักป้ายใต้สุดแดนสยามชมอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 การเที่ยวชมสตรีทอาร์ตเบตงตู้ไปรษณีย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะวัดพุทธาธิวาสหรือว่าวัดเบตงไปชมหอนาฬิกาเบตงค่ะไปชมสะพานแต่ปูซูไปชมอุโมงค์ปิยมิตรไปชมสวนหมื่นบุปผาบ่อน้ำร้อนเบตงป้ายโอเคเบตงสนามกีฬากลางหุบเขาชิมไก่เบตงที่จังหวัดยะลาค่ะไปชมผักน้ำรับประทานผักน้ำรับประทานปลานิลสายน้ำไหลส้มโชกุนข้าวหยกเฉาก๊วยโบราณติ่มซำและสำหรับในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่มีผลไม้ออกใครที่ชื่นชอบการรับประทานทุเรียนท้องถิ่นพันธุ์มูซันคิงกันอีกด้วยค่ะและจากการสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์การท่องเที่ยวเบตงนั้นหลายท่านก็บอกว่าคึกคักกันมากทีเดียวค่ะโดยนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียและสิงคโปร์นั้นทยอยกลับมากันหลังจากที่สถานการณ์โควิดกันเป็นจำนวนมากค่ะรวมถึงคนไทยโดยมีสัดส่วนนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียชาวสิงคโปร์ประมาณ 60% และคนไทยประมาณ 40% ค่ะหากเป็นช่วงวันศุกร์เสาร์ วันอาทิตย์ที่พักนั้นต้องบอกเลยนะคะว่าค่อนข้างจะเต็มกันหมดเลยนะคะอัตราการเข้าพักนั้นถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ 75% ค่ะสำหรับในช่วงเดือนที่ผ่านๆมาอย่างเช่นเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมก็เป็นช่วงที่ถือว่าบูมมากของ อำเภอเบตงเพราะว่าจะมีนักท่องเที่ยวจะนิยมมารับประทานทุเรียนนะคะแม้ใครก็ตามที่ชื่นชอบการรับประทานทุเรียนสายพันธุ์มูซันคิงก็ต้องบอกว่าไม่ผิดหวังค่ะแล้วก็ยังมีสายพันธุ์ต่างๆกันอีกด้วยและสำหรับการท่องเที่ยวในตัวเมืองเบตงในจังหวัดยะลาค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอย่างเช่นสวนหมื่นบุปผาซึ่งที่นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่นิยมมาชมสวนดอกไม้เมืองหนาวเพราะว่ามีทั้งไม้ดอกและดอกไม้เมืองหนาวมากกว่า100ชนิดค่ะอย่างเช่นดอกลิลลี่ดอกทิวลิปไฮเดรนเยีย ดอกเบญจมาศและดอกไม้ชนิดต่างๆกันอีกมากมาย และสำหรับเรื่องของสนามบินเบตงนั้นต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นสนามบินแห่งใหม่ล่าสุดในลำดับที่ 29 ของกรมท่าอากาศยาน สามารถที่จะรองรับเครื่องบินขนาด 86 ที่นั่งโดยมีทางวิ่งหรือว่ารันเวย์ขนาดกว้าง 30 เมตร ยาว 1,800 เมตร สามารถที่จะรองรับผู้โดยสาร 300 คนต่อ 1 ชั่วโมงสำหรับแผนพัฒนาท่าอากาศยานเบตงก็มีการศึกษาความเป็นไปได้ในการเพิ่มความยาวทางวิ่งเป็น 2,500 เมตรค่ะโดยมีโครงการออกแบบงานก่อสร้างพร้อมที่จะศึกษาการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมขยายทางวิ่งทางขับลานจอดเครื่องบินพร้อมระบบไฟฟ้าสนามบินซึ่งอยู่ในขั้นที่เป็นร่างรายงานฉบับสมบูรณ์ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นสนามบิน เบตงนั้นหลายท่านที่ไปมาแล้วก็บอกว่ามีความสวยงามและมีเอกลักษณ์โดยมีการใช้ไม้ไผ่ในการออกแบบตกแต่งก่อสร้างซึ่งก็มาจากสัญลักษณ์ของเบตงนั่นก็คือไผ่ตงนั่นเองค่ะสำหรับสนามบินเบตงนั้นเป็นส่วนสำคัญของการขับเคลื่อนแผนรองรับนักท่องเที่ยวระยะยาวตามกรอบการพัฒนาสามเหลี่ยมเศรษฐกิจมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเพื่อให้เบตงเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีความพร้อมของระบบสาธารณูปโภคและสำหรับในวันนี้เวลาของทางรายการของเรามาถึงช่วงสุดท้ายกันอีกแล้วค่ะกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในค่ะต่อไปนะคะดิฉันจิรสุข คินโชติดำเนินรายการขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ